คลิปที่แล้วเรามาใส่ค่าตัวอุปกรณ์ไอ้ที่ผมเลือกเป็น Top Shelf Layer นะครับสีเหลืองๆนี่ครับ มันจะเห็นค่าอุปกรณ์หมดเราไปดูตรง 2D ดูนะครับ เห็นไหมครับ จะได้มาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแหล่งจ่าย 9 โวลต์สวิตช์ R1K R1 10K ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะเอาออกไปใช้งานนะครับ วิธีการออกไปใช้งานก็คือให้เลือกเมนูตรงนี้นะครับ เลือกเมนูไฟล์แล้วก็ Export ครับ PDF ครับ ครั้งที่ 1 ผมก็จะเอาไว้อย่างนี้เลยนะครับ ด้าน Export นี่ครับ เป็น default อย่างนี้มาเลย ผมก็ Export ไปเลยครับ ผมก็จะเลือกโฟลเดอร์ ผมก็สร้างโฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งแล้วผมก็พิมพ์คำว่า top เข้าไปนะครับ ก็คือด้านบนก่อน ผมเซฟเข้าไปนะ ครั้งที่ 2 ก็ไปไฟล์เหมือนกันครับ Export แล้วก็ครั้งที่ 2 ก็ไฟล์ Export แล้วก็ PDF ครับ ผมจะติ๊กคำว่า Top Shelf Layer ออกไป และ Top Layer แล้วก็ Top Shelf Layer ออกไป แล้วก็ติ๊กคำว่า Bottom Layer ขึ้นมาครับ หลังจากนั้นผมก็กด Export เลยครับ ตัวนี้ผมก็ตั้งชื่อมันคือ Bottom ครับ Layer ครับ Save อ่ะเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ได้มา 2 ไฟล์เรียบร้อยแล้วผมก็เปิดโฟลเดอร์เมื่อกี้ครับอ่ะที่ผมตั้งชื่อว่า 1 2 3 4 นะครับ5 6 7 8 9 10 นะครับอ่ะผมเซฟตรงนี้แล้วอ่ะผมดู Top Layer ครับTop ที่ผมเซฟขึ้นมามันจะเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมครับจะเป็นด้านบนทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นตัว component หรือว่าตัวค่าต่างๆ ที่เราใส่เข้าไปจะเห็นด้าน top หมดเลยครับแล้วเราจะบักเกียอะไรก็พวกนี้ก็ให้ใส่ตัวอุปกรณ์ไปตามสัญลักษณ์พวกนี้ครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นผมปิดไปนะจะเป็นด้านที่เป็น bottom layer ครับอ่ะไปดู bottom ครับนี่ครับด้าน bottom ตอนนี้คือเราวิวอยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่ 338%ผมจะขออยู่ที่ 100%ครับอ่ะ100%ครับนี่ครับ 100%ก็ชิ้นงานเราก็จะใหญ่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวลาเราเอาไปปริ้นกระดาษ photo ออกมานะครับนักเรียนอย่าปริ้นหนึ่งอะไรครับหนึ่งกระดาษ photo หนึ่งแผ่นต่อหนึ่งวงจรอย่างนี้นะครับ มันทำให้เสียกระดาษ photo มากเลยนะครับ photo ก็แพงด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมีเทคนิคในการทำทีละหลายๆวงจร วงจรเดียวนั้นก็จะซ้ำๆๆหลายวงจรครับเพื่อให้เราสามารถใช้ได้หลายๆวงจรหลายๆคนใช้ได้หรือว่าเอามา standby เวลาทำเสียอะไรพวกนี้นะครับ โดยจะมีอีกโปรแกรมหนึ่งมาใช้เพื่อทำหลาย ๆ วงจรนี้โดยเฉพาะเลยนะครับอ่ะสำหรับวงจรนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครทำได้แล้วส่งงานมาให้ดูด้วยนะครับ อันนี้คือ basic เบื้องต้นของเด็กปวช ต้องทำเป็นนะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ คลิปต่อไปเราจะไปทำพวก power supply วงจร bridge อะไรนี้นะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ